อ้าวจับคู่จับมือจับมือ จับมือจับคู่อ้าวมาเดินเดิน เดินเป็นคู่ค่ะเดินเป็นคู่ น่ะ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 
ต่อแถวผู้ชายลูก น้ำทองต่อแถวผู้ชาย
มามามาค่ะมามามา
น้องน้องน้อง
สงกรานต์เข้าแถวดีๆมาเดินมาทางนี้สงกรานต์ มานี่เลย สงกรานต์
ทำไมเราไม่จะ จะเอาเงินหรือไง
นั่นนั่นนั่นมานี่มานี่ มานี่เร็วสงกรานต์ไปขึ้นห้อง อ่ะสงกรานต์เอานี่นี่นี่สงกรานต์เอานี่ สวัสดีครับก่อนครับก่อนครับสวยๆ เอา ไปเดิน
ดูเด็กดิ
เดินเดินสงกรานต์ เดินไวๆ สงกรานต์เข้าห้อง ไปเข้าห้อง นั่นนั่นงูงูงูออกมา เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุก ลุก ไม่ร้องเข้มแข็งเข้มแข็ง เดินเอาเดินเอาอย่าวิ่งอย่าวิ่ง มามา สงกรานต์ อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวครูจะพาไปทายาแล้ว สงกรานต์ ไหนมาเก็บดอกไม้เร็วดอกไม้อยู่ไหน เก็บดอกไม้เร็ว ไหน เจ็บไหมดูสิหัวเข่าถลอกไหม ดูสิ นั่นแหละเดินไม่ระวังไปเข้าห้องไป เข้าห้องจิตศึกษาอุ้ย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 
อ๋อไม่เห็น
ไหนรถคุณครูอยู่ไหนครับ ไหนรถคุณครูคันไหน สีอะไรครับ สีชมโอ้ ไหนรถคุณครูคันไหน ไปขึ้นรถไปขึ้นรถกลับบ้านไหม สงกรานต์ ขึ้นรถกลับบ้านไหม หันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อนกระเป๋าสวยไหมวันนี้น่ะ อ้าวเด็กๆนั่งเป็นวงกลมแล้ว นั่งเป็นวงกลมจิตศึกษาค่ะ นั่งเป็นวงกลมค่ะจิตศึกษาแล้วจิตศึกษาค่ะเดี๋ยวผอ.มานะนี่เดี๋ยวผอ.มาลุงผอ.มานะ ลุงผอ.มา อ่ะนั่งเป็นกลมวงกลมลูก วงกลมวงกลม จิตศึกษาค่ะ นั่งเป็นวงกลมค่ะ นั่งเป็นวงกลม จ้าจ้า ปิดประตูได้ อ่ะนั่งลงเบาเบา เบาไหมคะ เบาแล้วค่ะ เงียบไหมคะ เงียบแล้วครับ อ่ะ นั่งลงสงกรานต์อยู่ไหน ถอดอ้าวร้อนลูกถอดเสื้อครับ ใส่กระเป๋าไว้ครับ พร้อมนะ จิตศึกษานะ เดี๋ยวครูพัดศรีเปิดพัดลมให้ก่อน แป๊บหนึ่ง นั่งลงเบาเบา สงกรานต์ไปนั่งที่ว่างลูกทางโน้นหน่อย นั่งใกล้ๆฟ้าใสก็ได้ครับ ร้อนเนาะ มานี่เนี่ยสงกรานต์ครับมานั่งนี่ครับสงกรานต์ ครับครับเดี๋ยวเปิดครับ เด็กๆน่ารักมากปรบมือเต้งหน่อยค่ะ อ้าว นั่งลงลูกนั่งลงไปนั่ง ชีต้าครับไปนั่งข้างหน้าก็ได้ครับ มาลูกมา ถอดเสื้อด้วยนะร้อนมากเลยคุณแม่ สวัสดีครับแมทธิว ครูกำลังเปิดเครื่องอยู่รอแป๊บค่ะ อุ้ยนักเด็กเด็กน่ารักจังเลย เด็กๆอยากได้ม่านสีอะไรคุณครูจะเปลี่ยนม่านพรุ่งนี้จะเอาสีอะไร ถอยหลังหน่อยค่ะถอยหลังหน่อยค่ะ ถอยหลังหน่อย เยอะไปเยอะไป เยอะไปถอยนิดเดียวลูกถอยนิดเดียวถอยหลังนิดเดียว วงกลมจะได้กว้างขึ้นไงคะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ อ้าวพร้อม จิตศึกษาค่ะ ปิดไฟหน่อยครับเอฟครับ ปิดไฟครับ ปิดเฉพาะข้างหน้าจ้ะ มันจะได้โปรเจคเตอร์จะได้มองเห็น เอาการบ้านมาวางค่ะ เร็วการบ้านมาวาง จิตศึกษานะ พร้อม อ่ะ ไปนั่งเลยลูกไปนั่งเลยให้ออมสินนั่งด้วยค่ะ
ปลาดาวที่รักตัวเอง ปลาดาวก็จะนอนเหยียดขาออกไป เหยียดแขนออกไป พักผ่อนร่างกายของตัวเอง ชื่นชมพี่พันธ์ค่ะอยู่ใกล้ๆครูไปชื่นชมพี่เฟรมนะคะยอดเยี่ยมมากเลย ตอนนี้ ปลาดาวกำลังนอนอยู่ ที่สนามหญ้า สนามหญ้าที่มีหญ้านุ่มๆช่วยนวดสนามให้กับปลาดาว ปลาดาวขอบคุณพี่ท้องฟ้า ที่สร้างสิ่งดีๆให้กับปลาดาว ให้ปลาดาวได้เรียนรู้
อารัน
ให้ปลาดาวได้สัมผัส
นอนหงายค่ะ
ปลาดาวขอบคุณ
นอนหงายค่ะอารัน
ทุกสรรพสิ่งรอบตัว ที่อยู่ข้างๆปลาดาว
เบสขยับลงมาให้เท่าเพื่อนครับ
ที่ทำให้ปลาดาวเป็นคนเก่ง
เบสครับ
เป็นคนที่รู้เวลา
ให้สงกรานต์นอนด้วยครับ
ครูกรนับ1 ถึง 3 ปลาดาวที่น่ารัก
สงกรานต์นอนลงนอนลงครับ
ลุกขึ้นนั่ง เป็นพี่อนุบาล3ที่ยอดเยี่ยมนะคะ ครูกรนับ1นับ2นับ3ค่ะ เป็นปลาดาวที่น่ารักค่ะ ขอดูสุนัขจิ้งจอก มือที่แข็งแรงชูขึ้นมายอดเยี่ยมมากเลย มาพร้อมกับพี่กอหญ้า ไหนพี่สุนัขจิ้งจอกกับพี่กอหญ้าเราสลับที่กันไหม เด็กๆช่วยนับ1 ถึง 10พร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 8 9 10ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆให้ดอกไม้ตัวเองเก่งมากเลย ขอบคุณที่มือที่แข็งแรงที่สมองที่ยอดเยี่ยมค่ะ ครูกรมีเรื่องราวของ ดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้ามาเล่าให้กับเด็กๆฟัง เด็กๆอยากฟังไหมคะ อยากฟังขอเป็นที่นั่งแล้วนะคะ บนดวงดาวดวงหนึ่งที่อยู่ไกลมากเลยค่ะ มีพระราชาอยู่องค์หนึ่ง เป็นเจ้าของดาวสีเขียวที่อุดมสมบูรณ์ ดาวสีเขียวเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียว
สวัสดีครับถอดเสื้อก่อนครับลูกร้อนมากสวัสดีครับ
พระราชาจึงอยู่บนดาวดวงนี้ด้วยความสดชื่น พระราชาอยากได้สิ่งต่างๆที่มีขนาดใหญ่อย่างไม่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นแจกันใบใหญ่
ไปทิ้งเลย
สมุดเล่มใหญ่ พระราชาจึงต้องตัดต้นไม้อีกมากมาย เพื่อนำมาทำสิ่งต่างๆ และสีเขียวบนดวงดาวของพระราชาก็หมดไปเกือบหมด พระราชายังต้องการแสงสว่างมากมายเพื่อให้ปราสาทหลังใหญ่สว่างไสวทั้งคืน พระราชามีความสุขที่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามต้องการ พระราชาจึงนำสิ่งของเครื่องใช้ที่มีอยู่มาเป็นเชื้อเพลิงจุดไฟให้สว่างไสว จนสิ่งของเครื่องใช้หมดไป ทั้งดวงดาวก็เหลือแต่เพียงสีเทาของขี้เถ้า ดาวสีเขียวของพระราชากลายเป็นดาวสีเทาที่มีแต่ความหม่นหมอง ไม่มีสีเขียวที่สดชื่นอีกแล้ว พระราชาจึงอยู่บนดาวสีเทาด้วยความเศร้าสร้อย เกิดอะไรขึ้นกับพระราชาคะ
ที่พระราชาอยากได้ที่ปราสาทหลังใหญ่ ก็เลยเอาที่ต้นไม้ของที่เขามาสร้างเป็นปราสาทหลังใหญ่
พระราชา อยากได้อะไรบ้างนะ
ๆสร้างหนังสือใหญ่ๆแล้วก็ที่ภูเขาใหญ่ๆไอ้ใหญ่ๆที่ใหญ่ๆ
และตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับ ดวงดาวสีเขียวของพระราชา
สวัสดีค่ะ กันบ้านไปวางค่ะ
ดาวสีเขียว
เอากันบ้านไปวาง
เด็กๆได้ฟังเรื่องราวของพระราชาแล้ว
อ่ะ
เด็กๆรู้สึกยังไงนะ
ถอยให้เพื่อนนั่งด้วยครับถอยมาขยับมาทางนี้ลูก
เศร้าจังเลยคะเศร้าใจจังเลยของพระราชา
มาข้างนี้ขยับมา ยับมามันจะได้กว้างขึ้น
น้องอยากให้ต้นไม้โดนตัด
อ่ะ ถอยออกมามันจะได้กว้างขึ้นค่ะ
เสียใจ
เสียใจทำไมถึงเสียใจคะ
มานั่งทางนี้ขยับออกมาขยับออกมา
เพราะว่าที่ พระราชาต้นไม้ไป
ขยับออกมาวงจะได้กว้างขึ้นค่ะ
และตอนนี้พระราชาเองก็รู้สึกเสียใจมากเลย พระราชาจึงอยากที่จะปลูกต้นไม้ให้กับดวงดาวของตัวเอง พระราชา จึงอยากให้เด็กๆช่วยปลูก ที่ต้นไม้ให้กับพี่พระราชาได้ไหมคะ อันนี้คืออะไรนะเด็กๆเห็นอะไรไหม บริเวณข้างๆแก้วนี้นะคะแก้วนี้ได้ไหม ใครได้ช่วยคุณครูปลูกเมล็ดระฆังแดงนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เราจะเอาไป ช่วยปลูกให้กับ ดวงดาวของพระราชาดีไหมคะ
มาทำอะไร มาทำอะไร เขามาใช้อะไร อ๋อ